ใช่หรือไม่ต้องใช้แล้วล่ะกำลังมาผมบินไปหาเลย มาแล้วมาแล้ว Lego Star Wars มาแล้วครับผมอีเวนต์นี้ มันมี quest ให้มันด้วยนะต้องไปหา lightsaber ไปหาที่อยู่ของมันด้วยนะครับผม มาแล้วเพลงกำลังมา กว่าจะแตกได้โอ้ ต้องรอสินะ เร็วเข้าเร็วเข้าฉันบินรอแล้วเนี่ยบินรอแล้ว ว้าวมาแล้วครับผมยานเล็กๆน้อยๆ กำลังยิงกัน ใช่เลย ทะลุมิติมาแล้วยิงกันมันมาก เราต้องไปที่ยานลำใหญ่ครับผม ไปที่ยานลำใหญ่เดี๋ยวนี้ ตกตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับผม ตื่นเต้นตื่นตามาก ไกลไหมไม่รู้น่าจะไปพื้นที่สีเขียวนะฮะเนี่ย เอ๊ะตรงนี้มีจานมีเจินอะไรด้วยตรงถ้ำอ่ะคุณเห็นปะเห็นเหมือนผมไหมอย่างนี้มันต้องไปสำรวจนะครับผม โอเคตรงนี้ อ๋อได้อยู่ หลบไปพวกแก ไม่เกี่ยวอย่ายุ่ง มีคนตั้งถิ่นฐานแถวถ้ำ โอ้พวกจักรวรรดิ ใช่ไหมเราต้องเรียกว่ามันยังไงพวก rebel เหรอสวัสดีครับเป็นคนดี ไม่ทำอะไรซึ่งกันและกันสงสัยเราต้องเข้าไปข้างในแฮะทำไมเข้าไปไม่ได้เอาเข้าได้ละ บ้านเขามีติดไฟด้วยอ่ะอันนี้ก็น่าจะ spawn ใหม่พวกหินกับไม้แล้วถ้ำน่าจะเปลี่ยนใหม่ด้วยอ่ะอุ้ยมีน้ำตกด้วย น่าจะคุยกับชาวบ้านที่นี่ได้นะ อันนี้มันทะลุถึงตรงไหนก็ไม่รู้ออกไป เช็ค What the fuck เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ย What the เรามาโผล่ที่ไหนแล้วเนี่ยทำไมผมมาไกลจังอะ นี่เราไม่รู้เลยว่าเราอยู่ไหนเนี่ยตายละงั้นก็ต้องหาถิ่นที่อยู่อาศัยใหม่เดี๋ยวทั้งนั้นอะว่าติดริมทะเลด้วยฮะแต่ว่าอ๋อเนี่ยมันมีไอคอนบ้านอยู่ไอคอนบ้านมันอยู่ทางขวามือบนอะแปลว่าเราอยู่ในโซนที่แบบว่าไกลมากอะถ้ำก็ไม่ได้ลึกมากขนาดนั้นนะแต่พี่พามาทะลุถึงนี่เลยเนี่ยตอนนั้นมีควันด้วยครับผมแปลว่าต้องมีอะไรเพราะงั้นเราไปสำรวจกันนะครับผมมีปืน trooper มาใช้เราเจอแก๊งพวก trooper แล้ว น่าจะเป็นถิ่นฐานมัน ใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้เป็นพวก rebel เดี๋ยวดูรอบๆก่อนสวัสดีครับผมสวัสดีครับคุณกัปตันวาวาร่า โอเคเรียบร้อยมี quest ได้เหรียญเอาไว้โทเทนเอาไว้แลกของนะครับผมนะโอเคเราต้องกำจัดสินะอันนี้เป็นอ๋ออัปเกรดหมู่บ้าน Rebel Outpost เราต้องถ้าเราจะอัปเกรดเพิ่มเราต้องไปหาฟักทองมาตอนนี้เพื่อนหนึ่งคนต้องไปหาเตียงให้เขาด้วยการอัปเกรดขั้นต่อไปเราจะได้อะไรมาบ้างก็จะมีบอกนะครับผมเรื่องฟาร์มเลเวลฟาร์มโอ้อันนี้ก็เป็นของใหม่นะมีอัพถึงขั้น10อ่ะฮะตอนนี้นานต้องการเตียงตอนนี้เรายังน่าจะเชิญตี้เขาไม่ได้หรือเปล่านะเราต้องจัดการเรื่องปัญหาพวกนี้ก่อนนะฮะเพราะงั้น จัดการแล้วครับผมกับจัดเศษซากแล้วก็จะทำหมู่บ้านใหม่ที่นี่เลยนะครับผม ตามนั้นอันนี้ก็คงต้องตีด้วยเช่นกันโอเคตัวนี้เคลียร์ มี start building แล้วอันนี้คือมันขึ้นให้เราสร้างอีกเลยเนี่ย โอ้เขาจะให้เราทำฟาร์มงั้นสินะรับทราบแล้ว เสร็จแล้ว Rebel Farm โอ้เก่งมากเลยเธอมีเตียงนอนของไอ้นี่แม่ Star Wars งั้นเอา ธรรมดาไปก่อนก็แล้วกันนอนในฟาร์มไปก่อนแล้วกันทั้งนั้นนะมีที่นอนก็ดีกว่าไม่มีที่นอนโอเคเราจะสร้างไว้สักเตียงสองเตียงเพราะว่าเผื่อเราด้วยเผื่อเขาด้วยนะครับผมเช็ค <coughs> มี quest ต่อไปไหมบาวาร่าจะให้ฉันทำอะไรเอาไปนอนเฉยเลยเดี๋ยวเราจะหาฟักทองรอนางตื่นกันแล้วกันนะครับผมแถวนี้นี่ไงเจอละ งั้นแปลว่าเราต้องปลูกฟักทองด้วยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็จะไปอัปเกรดฐานนะฮะมาอัปเกรดได้เลยไหมต้องสร้างเตียงเพิ่มโอเคต้องสร้างเตียงเพิ่ม โอเค อัปเกรดได้แล้ว โอเค ขั้น2เอาเดี๋ยวเติมมาดีใจเนี่ยนะเนี่ยอ๋อต้องโต๊ะครับธรรมดาแล้วก็ต้องหาดาบไม้3อันเพื่อมาอัปเกรดโอเคโอเครับทราบแล้วเปลี่ยน โอเคสร้างเสร็จแล้วเราก็ต้องอัปเกรด ทำเรื่องเกี่ยวกับอาวุธ ต้องไปทำแปรท่อนไม้สร้างเกียร์แถวนี้แล้วกันอ่ะ โอเคต่อไปก็ต้องไปแปรรูปมา สัก26โอเคหยิบมาก่อน แล้วก็ต้องไปอัปเกรด สร้างดาบมาครับผมโอเคต้องใช้3เล่มนะครับผม เรียบร้อยครับผมเรียบร้อยต่อไปก็อัปเกรดหมู่บ้านกันครับ เรียบร้อยยี่ห้า ยินดีด้วยโอเคเราต้องเคลียร์เศษซากพวกนี้ฮะ โอ้ยอย่ามายุ่งนะแมงมุมจ๋า แค่ฟ้าผ่าลงหัวนี่ก็น่ารำคาญแล้วนะ โอเคเรียบร้อยครับผมต่อไปเราต้องบิวมาเริ่มการบิวได้ อ๋อต้องใช้เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้มันเป็นอะไรนะ First Drop อ๋อขาดอันนั้นสงสัยต้องไปหาคนตีหาพวก trooper น่าจะอยู่แถวนี้แหละ สวัสดี นายเป็นพวก trooper หรือเปล่าพอดีว่าฉันอยากจะหาของอยู่พอดีเลยใช่แล้ว เอาพลาสติกของพวกแกมา ชุดของแกมาเป็นของฉัน เฮ้ยมันกำลังเรียกพวกให้มันเรียกดีกว่าอย่างนี้ให้มันเรียกดีกว่าเราจะได้สะสม ชุดเอามาใช้งานอันนี้ก็หนีเก่งจังเว้ยฮะ เรียกยังเรียกยัง อ๋อมาแล้วมาแล้ว มาแล้วสินะให้เราตั้งนางเรียกกำลังเสริมเหรอได้เลย ปิ้วยิงไม่โดนกูปิ้วปิ้ว อะปิ้วปิ้วปิ้ว ยิงไม่โดนเลยกูนี่กูจะเป็น trooper อีกคนหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย อันนี้น่าจะใช้เป็นลูกธนูของไอ้นี่เหมือนกันนะเนี่ยคิดว่า ผมไม่ได้เป็นลูกฟรีๆปิ้ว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  ปิ้วปิ้วสุดยอด อันนี้คือยังไงปิดเลยไหมหรือว่าทำลายทิ้งไปเลยตีทิ้ง เฮ้ยมีกล่องสลับของมันด้วยฮะ อันนี้ผมตีทิ้งไปเลยแล้วกันในกล่องนี้มาเป็นของฉันแล้ว เดี๋ยวเลยอลิสขอเปิดละ มีของจำเป็นบ้างไหมเนี่ย ได้เป็นอาวุธมาใหม่เป็น DL 44 Broadcaster ว้าวมีของมาใหม่เพียบเลยนั่นอะไรอะ อะไรไม่รู้เดินตามไปก่อนผมว่าน่าจะเหมือน fairy มั้งพาไปหาของแล้วก็พาไปหาตีนมาว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วเจออะไรแปลกๆก็เดินไปครับผม เนี่ยตีน พาไปหาบอสด้วยเฮ้ยกอง มันก็ตัวหาของดีๆหน่อยเห็นจาก fairy เป็นหุ่นหาของ เป็นไงน้องหมาอยากจะโดนละสิเนื้อของหนังแกมาซะ แตกกระเจิงเต็มตัวเต็มตัวหมดเลยเมล็ดผมทิ้งไป อุ้ยบ้านใคร โอ้มันเป็นเหมืองของพวก trooper ชุดมันดูมีเปลี่ยนด้วยเพราะว่าแบบมาทะเลทรายชุดก็จะมีแบบเขอะขะแน่หน่อย ตีไปก่อนอุ้ยอุ้ยพวก trooper อีกแล้วมีดันหินอะไรตรงนั้นวะ มันต้องโดน ปิ้ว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 ติดคริติดคริ ปิ้ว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  เออมันก็เอาเว้ยมันก็เอาเว้ยเฮ้ย เอาดิเอาดิ เอาดิเออเออ พวก trooper แกไม่รอดแน่มีโอกาสได้เจอกับบอสหรือเปล่าเนี่ยแบบพวก ดาร์คเวเดอร์อะไรเงี้ยก็ว่าไป อยู่ในนิ่งสิวะยิงไม่โดน มือมันกากหรือเรายิงไม่เป็นเอง ยังไม่หมด ธนูยังจะแรงกว่านะเอาจริงอะ <laughs> เรียบร้อยแตกไปซะตีไปซะ เอาอะไรของแกมาซะฉันต้องการมัน เรียบร้อยครับโอ้ สุดยอด เสร็จแล้วมีอะไรจะช่วยอีกไหม ต้องเรียกมา แล้วก็ต้องสร้างเตียงให้เขาโอเค ดูเรื่อง ตรงนี้ก็แล้วกันเตียงนอนของเขาอยู่ตรงนี้ เข้ามาหรือยัง อัปเกรด ต้องสร้างบ้านฟาร์มของสัตว์ โอเค เรียบร้อยหนึ่งโอ้โหเจ๋งไปเลยใช่ไหม อีกอันนึง อันนึงดันให้สุด นี่อ่ะอย่างได้อีกอย่างได้อีกอย่างได้อีก เอาลงไป เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมที่นายทำนะมันเจ๋งมากเลย เพราะงั้นเราต้องทำอาหารแล้วก็ลากสัตว์เข้ามาในบ้านนะครับผม อันนี้ Animal Trace ใช้ข้าวโพด3แล้วก็เถาวัลย์อีก5ยัดไป ต้องไปหาข้าวโพดมาเพิ่ม มาทำไร่ข้าวโพด เพราะว่ามันเป็นวัตถุดิบในการทำขนมสัตว์นะครับผม ให้น้องมาอยู่ฟาร์มเรา อันนี้อัปเกรดบ้านได้แล้ว อัปเกรดบ้าน ใช่แล้ว โอเค อันนี้ให้ทำอะไร Defend the Rebel Outpost by defeating Stormtrooper เราต้องจัดการพวก Stormtrooper 10 ตัว รับทราบครับผม มันมาแล้วเหรอ ชอบเลี้ยงสัตว์ เอาอยู่นี่ไง นี่เตียงของฉันเข้าใจหรือเปล่าฉันจะนอนแล้ว โอเค หาสัตว์ให้ด้วยฉันจะเลี้ยงสัตว์ โอ้ยรอดเดินเข้ามาทำไมวะเนี่ยฉันงงจริงๆโอ้โต๊ะนี่ไงยังไม่ได้สร้างเลย Level Walk Out Bread ต้องสร้างด้วย ห้องนี้แล้วกัน ห้องนอน ขอหาตรงนี้หน่อยเผื่อไว้สร้างอย่างอื่น ครับปืน ต้องหา cast ruby เหล็ก Dura steel power cell โห ต้องใช้ด้วยนะ DLC Damage 8 E11 ใช้พลาสติกครอยแล้วก็ scrap cast ruby power cell สมมติ power cell ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย อันนี้ดีขึ้นมาหน่อย Blow Cluster Dura Steel Cast Amber เฮ้ย นี่ไง สัตว์ตื่นมาพอดีเลย เอาไก่ก่อนแล้วกัน ว่าไงหนู อันนี้ กินซะ แล้วก็ไปอยู่บ้านของฉัน following chicken yes ชื่อเพนนีนั่นแหละ โอเค ตอนนี้เป็นบ้านของเพนนีไปแล้ว แล้วก็เอาเถาวัลย์มาให้น้องกินก็แล้วกันนะครับปักกะแป๊ก น่ารัก ต้องทำอาหารให้มันด้วย ต้องปลูกข้าวโพดนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมดเลย ว่าจริงๆ เอ้ย ไอ้ไก่ ไก่มันโง่จริงๆ เพิ่งจะเลี้ยงแท้ๆ แต่ก็ไฟคมไฟโง่ๆแล้วเดินเข้ามาทำไม ไอ้ทีหลังว่าคงต้องทำรั้วกันมันซะหน่อยแล้วล่ะ ไม่งั้นมันจะวิ่งไปโง่ๆอย่างนี้ไม่ได้นะครับ โอ้ยไก่โง่ไก่ตาจะดูแย่ บอสเหรอ ก็มา อุ้ยเจ็บจุก ไปทั้งหัวใจ อุ้ย ต้องหลบหน่อย ไม่หลบเดี๋ยวแตก ไปเก็บก่อน แตกแล้วมันจะได้ไม่มาขวางทางเรา กินเนื้อ กินข้าวโพด จึงว่าแล้ว ไก่ชะมัด Rebel Outpost ครบแล้วเหลือแค่ต้องได้เลยเรียบร้อย ถึงแจ๋วต่อไปต้องเคลียร์พื้นที่สำหรับคอกม้าโดยการทำลายเศษซากภายในโฮโลแกรม ทางนี้โอเครับทราบ ยังก็ต้องเคลียร์อยู่ดีโอเค เริ่มสร้าง เรียบร้อยเสร็จแล้ว Level Workshop งั้นตั้ง Workshop มาตรงนี้ได้อยู่ โอเคค่อยสว่างขึ้นมาหน่อย เรียบร้อยนะ มา ต้องคราฟ เตียงเพิ่ม ให้กับชาวบ้านคน เซต แค่นั้นแหละ เรียบร้อยแล้ว อัปเกรด เอาคราวนี้ก็ไปบังเกอร์ได้อีกแล้ว แล้วก็ต้องทำอาวุธ DL44 โอเค DL44 เราต้องไปหา Dura Steel กับ Cut Ruby Power Cell